มีข่าวดีจะมีละครคู่กัน
อ่าใช่แล้วครับ เรื่อง
อะไรอย่างเงี้ยเล่าเล่าเลย
เป็นเรื่องยังไง ครับก็เป็นละครเวทีนะครับ เรื่องลำซิ่งซิงเกอร์ครับ ก็คือสิ่งที่พิเศษมากของละครเรื่องนี้คือเป็นครั้งแรก ครั้งแรกของผมที่เล่นละครเวทีครั้งแรกของน้องเค้กป่ะ
เช่นกันค่ะ
ครับ แล้วก็เป็นครั้งแรกของ จี ที เอช ด้วยที่เอ่อจับมือกับ Scenario ทำละครเวทีขึ้นมา
ต้องร้องเพลงไหมคะแพนเค้กเรื่องนี้
ก็มีบ้างค่ะ
อืมแต่ว่าต้องไปเรียนร้องเพลงไปอะไร
มีบ้านนี่คือทั้งเรื่อง
ประมาณนึงค่ะ
อ่า
ก็ต้องมีการทำเวิร์กช็อปพอสมควรเหมือนกัน
เป็นแนวลูกทุ่งใช่ไหม
เป็นแนวลูกทุ่งค่ะ ก็เป็นเหมือนแบบหมอลำอะไรอย่างเงี้ย
รับบทเป็นยังไงครับ
เรื่องราวนะคะ
คือเรื่องราวก็คืออย่าง น้องแพนเค้กก็จะเป็นเหมือนแบบนักร้องหมอลำ
ค่ะ
หมอลำซิ่งอะไรประมาณเนี้ยครับ แล้วก็เหมือนมีเหตุให้ต้องกลับมาที่บ้านเกิดของตัวเองอะไรเงี้ยครับ แล้วก็เรื่องราวสนุกๆก็จะเริ่มต้นขึ้น ตอนนั้นครับครับผม
เต๋อเป็นคนเขียนบทเองด้วยหรือเปล่าคะ
โอ้ยผมไม่ได้เขียนครับผมครับ
ค่ะ อืมแล้วไป
แต่เห็นว่าเป็นละครนิเทศมาก่อนคือพี่เต๋อเคยเล่นเรื่องนี้มาแล้ว
มา
จริงๆเคยมีแต่ว่าเหมือนแบบทำเล่นๆทำเล่นๆกันตอนนั้นนะครับ แต่ว่าอันนี้ก็คือเป็นเหมือนแบบจริงจังครับ เป็นแบบทำด้วย production ที่ดีดีขึ้น
ได้ลองมาซ้อมร้องเพลงได้ลองมาเข้าคอร์สด้วยกันแล้วเป็นไงบ้างเข้าขากัน
เออจริงๆมีการถ่ายโปสเตอร์ด้วยกันนะคะ แต่ว่าในส่วนของเวิร์กช็อปเนี่ยยังแยกกันอยู่ ยังไม่ได้ยังไม่ได้มารวมกันค่ะ
อืม
ก็เอ่อมีโอกาสได้คุยกับพี่มุกผู้กำกับและอีกหลาย ๆ ท่านนะคะ แล้วก็ทาง จี ที เอช ก็บอกว่าเอ่อคิดว่าเราเป็น character ตัวนี้ได้ แล้วก็อยากให้เราได้ร่วมงานด้วย คือให้ใจมาเกินร้อยมากเลยรู้สึกว่านี่เป็นโอกาสที่ที่ยิ่งใหญ่มากๆ แล้วก็รู้สึกว่าเราประทับใจในละครเวทีอยู่แล้วด้วยอะค่ะ วันนี้ถ้ามีโอกาสก็เลยก็เลยตัดสินใจค่ะ
เต๋อต้องร้องเพลงด้วย
พี่เต๋อพี่เต๋อร้องเพลงด้วย
ต้องร้องเพลงด้วย
ครับ
เต๋อร้องเพลงด้วย
เต๋อต้องร้องเพลงด้วย
ผมมีร้องแต่ร้องน้อยมากครับ
อ่า
แต่ก็ขนาดนี้เราเคยมีซิงเกิลของตัวเองนี่นะ
อ่ามันเจ๊งอย่าไปพูดถึงมันเลยครับ
อ่ะสัก sample สักหน่อยดีไหมคะเต๋อ
เฮ้ยอย่าเลยอย่าเลยอายกล้องเยอะด้วยอย่าเลยครับ
อายอายเหรอ
อายอันนิดหน่อย
เอ้ยแต่ป้อนเผื่อคนจะได้ไปซื้อบัตรดูไงเรื่องนี้
อย่างเต๋อนี่ไม่อาย
โอเคครับ มดตัวน้อยตัวนิด มดมีฤทธิ์น่าดู
ที่กลัวที่สุดคือกลัวจะหลุดขำตอนที่เล่นอยู่ค่ะ
โอ้ยไม่หลุดหรอก
อ่าโอเคจะได้ชมเมื่อไหร่แล้วฝากแฟนๆได้ติดตาม
ค่ะ ก็รอบแรก ยี่สิบเอ็ด ธันวาคมนี้นะคะ ก็เป็นการส่งสุดท้ายปีกับ จี ที เอช ค่ะ ยังไงก็เชิญชวนทุกคนแล้วกันนะคะ มาชมละครเวทีเรื่องนี้กันค่ะ